เห็นคลิปนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน เป็นการแต่งหน้าสไตล์เฮ่งเจีย หรือแดงเป็นลิงนั่นเองนะคะทุกคน หรือจะเป็นนางเอกงิวก็ได้ เออ คือแต่งเองยังตกใจเอง แต่ว่ามันเดินมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ มันหน้ามันโหนกเข้าไว้ เออ อ่ะ มาดูข่าวกันดีกว่านะคะ คือคลิปนี้เนี่ยจะพามาดูเรื่องราวของตำรวจกันหน่อย อ่า ซึ่งเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังเนี่ย แม้เขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะว่าบิ๊กตำรวจที่ว่าเนี่ยคือใคร แต่เชื่อว่าทุกคนฟังแล้วรู้แน่นอนนะจ๊ะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ สำนักข่าวอิสราเขารายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากบก.ปปป.นะคะทุกคนว่า เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ซึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ก็ประมาณ สอง วันที่แล้วนะคะ วันที่ แปด มีนาคมเนี่ย มีผู้นำแบบรายงานเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญที่น่าสนใจแล้วก็เหตุที่ต้องรายงานด่วนต่อผบตร.มาเผยแพร่ในปปป.นะคะ กรณีเจ้าหน้าที่ปปช.จำนวน สาม รายค่ะทุกคน ถูกตั้งข้อกล่าวหาตามพรป.ปปช.แล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด อ่ะ อันนี้มาตรานี้รู้กันเป็นอย่างดีแหละ ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะคะ เจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งสามรายนี้เนี่ยเป็นอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจหนึ่งราย แล้วก็เป็นพนักงานสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่งราย แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาครัฐและรัฐวิสาหกิจหนึ่งราย ถูกกล่าวหาว่าอะไรอ่ามีพฤติการที่น่าเชื่อได้ว่าให้ความช่วยเหลือในการตกแต่งพยานหลักฐานประกอบคำชี้แจงแก่นายตำรวจยศสูงรายหนึ่งในการจัดทำเอกสารยื่นบัญชียื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการสืบสวนตรวจสอบข้อมูลเซเลบไบรท์โทรศัพท์มือถือของนายตำรวจยศพันตำรวจโทรายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดนายตำรวจยศสูง พบข้อมูลการสนทนากับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานปปช.มีการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดทำเอกสารยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายตำรวจยศสูงรายนี้ นายตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้จึงได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งสามราย ก่อนที่จะมีการจัดทำแบบรายงานเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ เหตุที่น่าสนใจและเหตุที่ต้องรายงานด่วนต่อผบตร.ดังกล่าวทีนี้ แหล่งข่าวเขาเปิดเผยอีกนะคะว่า นอกจากแบบรายงานเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเหตุที่น่าสนใจและเหตุที่ต้องรายงานด่วนกรณีการตั้งข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ปปชทั้งสามรายแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีแบบรายงานเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเหตุที่น่าสนใจและเหตุที่ต้องรายงานด่วนอีกหนึ่งฉบับที่ถูกเผยแพร่ด้วยเป็นกรณีกล่าวโทษนายตำรวจยศสูงรายเดียวกันนี่แหละ ฐานร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน บาทตามพรบปปชนะ มาตรา หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งหกเก้า จากกรณีการได้รับการโอนเงินผ่านบัญชีม้าของผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์จำนวน สองแสน บาทเพื่อนำไปบริจาคให้กับวัดแห่งหนึ่งด้วยฟังถึงตรงนี้รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าบิ๊กตำรวจที่ว่าน่ะคือใครนะ ทั้งนี้ค่ะกรณีเจ้าหน้าที่ปปชทั้งสามรายเนี่ยนะคะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีพฤติการที่น่าเชื่อได้ว่าให้ความช่วยเหลือในการตกแต่งพยานหลักฐานประกอบคำชี้แจงของนายตำรวจยศสูงรายหนึ่งรายนี้ ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานปปชเนี่ยรับทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ปปชทั้งสามรายเนี่ยเป็นใครอยู่สังกัดไหนแล้วก็มีพฤติการกระทำความผิดตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาจริงหรือไม่ ทีเนี้ยแอนก็มีอีกข่าวนึงซึ่งถ้าอ่านไปมันจะ รู้เลยว่าใคร แม่เอาเป็นว่าเอาแค่จั่วหัวแล้วก็เว้นวรรคแล้วกันนะปปช มีมติรับพิจารณาคดีบิ๊กตำรวจเอี่ยวเว็บพนันเอาเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าเรารอดูกันว่า เจ้าหน้าที่ปปชถูกตั้งกรรมการสอบแล้วเด้อสามเจ้าหน้าที่ที่ช่วยตกแต่งบัญชีทรัพย์สิน อ่ะ แล้วก็รอดูแล้วกันว่างานนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะทุกคน